สวัสดีครับพี่น้องครับฮอดบ้านแล้วครับฮอดบ้านแล้ว โอ้เมื่อยพี่น้องครับรถทางไกล ออกมาจากเขื่อน ไปแวะหาลูกชายอยู่ คำม่วงนะครับออกมาจากอึ่งปอแล้วก็มาเอาปลาแห้ง เอาปลาแห้งแล้วก็ไปหาลูกชายอยู่คำม่วงแล้วก็มาฮอดบ้านพี่น้องครับบัดนี้ไปเอาปลาแห้งลง เอาไว้แพ็คให้พี่น้อง สำหรับปลาสดจ่าหลอยก็สิเอาไว้ขาย ให้พี่น้องในบ้านนะครับมาปลาแห้งใครสนใจสั่งมาบัดนี้นะครับเอาปลาแห้งลงกันพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องครับปลาแห้งปลาแห้งสั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ พร้อมส่งครับปลาแห้งครับ เอามาเร็วพ่อใหญ่ฮีโน่ พ่อใหญ่ฮีโน่ปลาแห้ง <laughs> เห็นกล่องแลนนี้แล้วพ่อใหญ่ฮีโน่ก็ ใส่ละทีมงานโอ้เกษตรแปะเอ้านี่ปลาแห้งมาสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาแต่มาฮอดเดี๋ยวลงมาอีกก่อน ปลาแห้งเตรียมแพ็คส่งให้พี่น้องครับบัดนี้ โอ้คือเป็นวุ่นวายแต่เงื่อนเน่ามาเนี่ย ส่งของส่งของโอ้เอาของมาส่ง ของมาส่งของมาส่ง นี่ครับพี่น้องอีกถุงหนึ่งครับ เห็ดตาปูพี่น้องเห็ดตาปู เห็ดมาแต่เขื่อนครับพี่น้องครับนี่เอามาต้อนผู้เฒ่า เห็ดตาปูหรือว่าเห็ดก้นทัง นี่ครับได้มาถุงบักไงเลยพี่น้อง ว่าเป็นเห็ดละโงกงามครับ ไป เอาเขามาพี่น้องเข้าบัตรนี่ เย้ นี่พี่น้องครับเจ๊สนใจป่ะเจ๊ เนี่ย เห็ดตาปูหรือเห็ดก้นทัง เอามาแจกผู้เฒ่าไว้แกง โอ้ตะกี้มันหลายบ้านเฮาสูงว่ามีแล้ว นี่โอ้แม่ตู้ย่ายข่อยจะมักขนาดได้พี่น้องนี่ เรามาเกียงขนาดได้ครับนี่ เอ้า นี่สี่มานี่เล่นเอาไว้แจกผู้เฒ่า จัดการไป
มุ้ยบางนัก
ห้วยนักเล่นหลายโลอยู่ด้วยหั่น พอเสียไปแหงมา ไปส่งพี่น้องตัวนี้ไปแหงตัดหัวครับพี่น้องครับ
เทปล่อขึ้นมา
ว้ายผู้ใดสนีนั่งไปเบี้ยมอยู่เนี่ยเอาเห็ดตะปูหรือนาปูปูนี่ นาบูด มาแล้วพี่น้องไปแหงมาแล้วสั่งมาได้พี่น้องเด้อ อ้าวเกษตรแปะไปอีกเข้า เห็ดตะปูยังอีก2 ถุงอยู่ในรถเดี๋ยวลงมาอีก นี่ครับพี่น้องครับอยู่ในรถยังอีก2 ถุง เอาไปแจกผู้เฒ่านี่ครับเห็ดตะปู สวยๆงามๆเลยไป ไปเอาไปแจกผู้เฒ่าน้ำกันพี่น้องเฮา นะครับ บาดนี้จะได้ไปหาเราะขายปลา ปลาสดพี่น้องเอ้ยอ่ะฮอดแล้วนะครับโอ้น้ำแข็งละลายไปเลยพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มครับฮอดแล้วฮอดแล้ว จะได้ครับ โทรมาสั่งนะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจปลาแห้งนะครับเดี๋ยวจารอยสีส่งให้นะครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อมานะครับเบอร์โทรจารอยเสียไว้ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับแต่ตอนนี้ไปขายปลาสดก่อนพี่น้องไปนำจารอยไปขายปลานะปลาแห้งพี่น้องครับปลาแห้งมาฮอดแล้วครับปลาแห้ง สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับนี่ครับปลาแห้งปลาแห้ง เอามา3 กระสอบด้วยกัน อันนี้เห็ดตะปูมาฝากผู้เฒ่า เห็ดตะปูหรือเห็ดก้นทางเก็บมาตั้งแต่เขื่อนพุ่นนะ โอ้ฮอดบ้านแล้วพี่น้องครับอ้าวจวดจวดคลิปนี้ยาวๆไปขายปลากับจานร้อยพี่น้องครับ สำหรับปลาแห้งใครสนใจสั่งมาพี่น้องครับเดี๋ยวส่งให้ ส่งทางไกลให้ได้เลยสบาย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเด้อแม่ใหญ่เด้อมาเห็ดก้นทางไปแกงนะนี่เอามาพี่แจ๋วแหวว เอามาแบ่งกันผู้ละถุงสองถุง มาเอาไปแกงแรงยาย เอาแม่ไม่เท่าท่า มาเอาเดี๋ยวผู้ละถุง บ่ได้ขายอะไรมาฝากเอามาต้อน เห็ดก้นทางเอามาต้อนแต่ว่าปลาเนี่ยเอามาขายปลาเนี่ย
แม่เฒ่า
ใส่ละยายโสเบิร์นมาเอาเด้อ มาแม่ยายแดงมา
แม่มาเบิ่งในเฮ็ดก่อนค่ะ
หมก หมกอะไรก็แกงก็ได้ไม่ใช่จุ่มเราไปแล้วก็พักกันแย่งของกัน
โอ้
ผ่านเยี่ยมก็เอาไปถุงหนึ่งไงผ่านเยี่ยมเราถุงหนึ่งของกัน เอาไปฝากผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่มีเด้
เอามาแต่ไสล่ะนี่
ผมไปรอเก็บเอาอยู่กลางเขื่อนพุ่นไป เบิ่งในคลิปเด้อผมไปรอหาเก็บเอาผู้เดียวผมอยู่กลางพุ่นน่ะถ้าเอาปลาน้ำเขาเจ้าก็เลยได้เห็ดก้นทางน้ำ อาดาเบิ่งเห็ดก้นทางอ่ะ ไปแต่สะออนปุ้ยหลายอีหลีเด้ ปุ้ย
โหดแต่เฮอ
เมื่อวานนี่เขาเจ้าว่าไอ้ สารคามพี่น้องสารคามมาเก็บเอาสองคันรถเขาจะเอาไปขาย มันหลายแห้งอีหลีเด้นี่ปลาอยู่เทิงพี่ เอา หัวเย็นแห้งหลายเห็ดก้นทางแตกไปแล้ว เสร็จแล้วไปเอิ้นไม่ใช่สมมาเนี่ย เอิ้นไม่ใช่สมมาเอาเห็ดก้นทางนะเร็วเอาใจมา
นางมาเบิ่งแน่
นั่นใส่ถุงนั่นเลือกเอาใส่ถุงน่ะเห็ดก้นทางนั่น
เบิ่งแน่
เอาไว้แกงมือเลี้ยง
นาง
แกงแรงนะ
เฮ็ดก่อนทางแน่นางนางเฮ็ดก่อนทาง
แกงเลี้ยง
เอาไม่แจ้ว
ไอ้แดงหน่อยเอามา
นั่นถุงนั่นถุงแจ๋วแหววถุงอยู่ขานั่น
เอาเฮ็ดแห้งแก้วเอ้ย
ปลาขาวสอย
ก็มีตัวใหญ่ๆ
ปลาอีไทยปลาหยังมีเบิดตัว ปลานิ่นไม่ใช่ตีก็มีอยู่ใต้พื้นผมก็มีปลานิ่น
บ่เอาปลาอันนี้นั่นกินยากเล็กน้อยบ่ได้กินปลานิ่นปลาในมันยัง
เอาไปเฮ็ดแห้งเนาะ
จ้า ได้เบิดได้เบิดเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอาแจ๋วแหวว
มาแก้วปัวถุงจะให้มา
เห็ดคนทางแบ่งกันเอารถเด้อ
ก่อนเล็กน้อย
คือบ่เลือกเอา
แม่ยายจูมมาไปแล้วผ่านเยี่ยมไปให้เฒ่าแม่แล้วแบ่งให้เพิ่นแล้วผู้ละถุงผู้ละถุง
ยาก บ้านใดเอามาบ่เธอ
ผมนี่แหละไปเก็บเอายังวะ ผมเก็บอยู่กลางเขื่อนพุ่นน้ำมันลงนะยายน้ำมันลงแล้วมันเป็นขี้ดินมาเนี่ยเห็ดมันขึ้นปุจูปีจีจะสะครับที่คือจังไข่เป็ดเนี่ยผมรอเก็บเอา งามงาม นี่เด็ปลานิน แมนแมนแต่ว่า
แต่ว่าคนบ่อยากเอาตัวใหญ่แล้วก็เอาตัวน้อยน่ะ
นี่ ดอกแข็งๆนี่ เลือกเอาเลยแม่ผมเก็บมาฝากผู้เฒ่าเฮานี่ละ
เฮ้ย
มาแม่จะเสียเฮ็ดใจ
ไอ้แดงน้อยเพิ่นได้เฮ็ดอันนี้มาฝากได้ลูกหลา
<laughs> เห็ดก้นฟังมาฝากเห็ดก้นฟัง
เฮ็ดตอนทางนี่
เลือกเอาแม่ไม่ใช่ท่า
เอาแม่เอา
อุ้ยเอาดอกหน่อยมันแกงกับผักกระจิบนั่นน่ะ
เลือกเอาเลือกเอาไปแกงเอาไปแกง ใส่ผักอีตูเนาะยายเนาะ
เออ เออแกงเป็นอยู่นะใส่ผักติ๋วในนางเลย
แกงใส่ผักอีตู
นี่แม่เอาดอกน้อย
นี่
ใส่ใบติ้ว
เออเอาว่าเอาปลาขาวนะเอาแต่อันนั้นนะ
ใส่ละอีโนไปเอิ้นยายสมเร็วๆมาเอาอันเห็ดคนทางเร็วๆมาเห็ดคนทางมาสั่นเร็วๆ
เออนะแม่สมมาเอาไว้ลูกละอย่าเอาอันใหญ่มัน
เอาไปยายท่าเรือเอาไปเจ้า
เอาตัวแข็งๆอุ้ย
เอามาต้อนผู้เฒ่าได้เดี๋ยวนี้ คือพ่อตะกี้ไม่ใช่ตูเราหมกสู้กิน
อ่อน แมนอู้แต่หมอกระแสบอยู่เด้
เนาะอู้ใส่หม้อน้อยๆนะเฮ็ดคนทางนี่ไม่ใช่ตูเราเฮ็ดสู้กินตะกี้แซ่บแซ่บ
อืม แมน อืมเอาอันนี้หน่อยมันแข็งๆนะแม่
เดี๋ยวจะแกงกิน
เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
แข็งตัว
คอยไปรอเก็บเบิ่งในคลิปข่อยเด้อโอ้ยรอเก็บผู้เดียวม่วนคือหยังนี่ <laughs>
ว้าย
ปลาเนี่ยเอามาขายแต่เห็ดก้นทางเอามาแจก
ครับอืม
เนี่ย
อ้าวให้
ฮัลโหลเจฮัลโหล โอ้ไปจะได้เนาะไทยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เคล เอาออกยูทูบนะออกยูทูบนะ ออกยูทูบจักหน่อยนะเนี่ยเอาโอ้ มันคุยกับเมียน่ะ
เออ
ออกยูทูบนะออกยูทูบนะเจจากสวิตเซอร์แลนด์ โทษ
แม่สมอะเอ้ยเราบอกว่าให้เอาไปให้เราน้องนอนอยู่
เต้
โอ้เอาเลือกให้แน่สันชมโอ้อันท่าเรียกไปท่าแน่
นี่ก็เดียว
เอายาย
ท่าลูกมันอยู่ว่าสั่น
เอายายสมไปใส่สัน
ท่าลูกท่าลูกว่าสั่น
เต้ เอาเลือกเอาสันนะ
เอินไป
เลือกเอาไว้ให้ยายสมน้ำดอกอ่อนๆบางๆหน่อยๆเลือกเอาเลย
เดี๋ยวหน่อยๆเอาเปาะมาแกง
เอานี่ พ่อละอีลาซ้ำนั่น
จ้านี่เห็นบ่แม่ยายเราเลือกอะไรงามๆเห็นบ่น่ะ
นั่นก็เอาแต่จังน้อยหน่อย
โอ้ย คือเอาหน่อยแต่เอาอย่างแน่
โอ้ยมัน
ไปเอาให้ผู้อื่นนำแน่
ให้ย้ายไปเบิดทุกคนนั่นแหละ
ยายไปเบิดไปฝากแม่ยายนางฝากยายไหม
ต้องเบิด เออเบิด
แม่ยายนางเนี่ยคันบ่ได้เครียดเด้แม่ยายนางนะ <laughs>
เออไม่ต้องห่วงไปนี่ตัว
ทีมงาน
เพิ่นไป
ยูทูบจัดร้อยแม่ยายนางนี่เอาเลือกยาย
เจ้าจะได้อันใด
ไปให้ยายสม
เก็บเอาดอกอ่อนๆนั่น
ตัวนี้
เหลือก็สิไปให้ยายไหมยายนางแต่ว่าให้ยายแปรแล้ว
บ่ เออ
แม่ยายจูมมาไปแล้วผ่านเยี่ยมเอาไปแล้ว
เออ เอาแบบนี้ไงมันได้แบบหน่อยมันกินเล็กหน่อยมันบ่ได้กินน้ำดอก
เอาพี่น้อง
ก้างมันน่ะสิ
เลาะขายปลาก้อนบาทนี่นะครับพี่น้องเอ้ยกำลังเอาเห็ดแจกผู้เฒ่าน้ำ อ้อมบ้านอยู่นี่ละเฮ้า นี่
แซ่บอยู่
จวดจวดจวด เอาโอเคเดี๋ยวเขาไปได้กลางบ้านพี่น้องคลิปนี้ เอาสำนีสกอนฮอดบ้านแล้วนะครับปลาแห้งก็ได้เรียบร้อยปลาสดก็มาฮอดแล้วเห็ดก้นทางก็แจกผู้เฒ่าสนั่น
เอาเฮ็ดอันนี้ไปแกงเด้อ
จวดจวด
สมได้นี่นะ
จ้าเอาได้ละบ่บาทนี่ ได้ละเนาะ1 กิโล 50 บาทเท่านั้นเองสำหรับปลา พ่อละบ่ย่ายอันนี้ เห็ดก้นทาง
เออพ่อเลย
พ่อละเนาะเอาข้าจะก็สิได้ไปเลาะ
อันไหนโมเบิดทุกคนเบิด
สิไปเลาะขายต่อบัดนี่
เออได้สิ เบิดที่ดอกเฮ็ดคน
เห็ดก้นทางก็สิไปให้แม่ยายนางให้ยายไหม เอาเข้าไปหัน
เฮ็ดคนทางนี่เบิด
เห็ดก้นทางปลา1 กิโล อ้าวจัดไปเดี๋ยวสิได้เลาะต่อเข้าไปในกลางบ้านพี่น้องครับบัดนี้ สลายยายท่าได้ละบ่เห็ดก้นทางเอาไปละบ่ ฮอดบ้านแล้วก็เลาะหาตัวพี่น้องบ้านในเฮา จวดจาดฟาดบึ้มไปเข้าไปกลางบ้านไปขายต่ออยู่ทั้งกลางบ้านพี่น้องครับ จ้าโอ้ถามเงินคนลืมว่าสัญญาแล้วว่าโอ้มีเงินทอนมาเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนยาย มีอยู่ยายมีพอดีครับผมขอบคุณครับ ไป พาไปเลาะขายต่อก่อนบาทดี <laughs> เข้ากลางบ้านก่อนยาย ขอบพระคุณครับนี่ ได้เฮ็ดอันได้เฮ็ดคนทางมาตอนพร้อม <laughs> ไปพี่น้องเอาไปต่อครับผมรอขายปลาน้ำจานร้อยครับอ้าวรอมาทางนี้มาจอดเฮือนสุริพี่น้องเอ๋ยมาเห็นคนทางไปแกงเนี่ย พี่นางเอาปลาพี่นาง ปลา เอาเห็ดคนทางไปแกงเนี่ยเก็บมาฝากเนี่ย มาเลือกเอาคุณนายตา มาเลือกเห็ดก้นทางไปแกง เห็ดก้นทางเนี่ยเอาไปแกงเนี่ยอร่อยเลยเนี่ยบางทีเนี่ย ผ่านเยี่ยมมาเมื่อถุงหนึ่งว่างัน ผ่านเยี่ยมเมื่อผู้เฒ่าฝากผ่านเยี่ยมเมื่อผู้เฒ่าแล้วถุงหนึ่งวัน ว่าบอกมาเอาเด้อ ไม่ใช่แดงเอาไปแล้วไม่ใช่จูมเอาไปแล้ว ไงผู้เฒ่าละว่าจะไปหายายไหมกับยายนั่ง สองยายเนี่ยก็พอดีตัวนี้ยายเปียเอาไปแล้วยายสมเอาไปแล้วยายท่าเอาไปแล้ว แกงใส่ผักติ้วผักอีตูนี่แหละ หารอขายปลาบ่เอาบ่ปลาลั่น โลละ50จ้าจ้า เฮ็ดหยังนี่ผ้าฟื้น <laughs> ไปเวียกใส่มาเมื่อนี้ไปเวียกใส่มา
โอ้ยใส่ปุ๋ยมัน
ไปใส่ปุ๋ยมัน พานเยี่ยมหัวแต่เมื่อบางหัน ก็เลยฝากเฮ็ดมาให้ผู้เฒ่านำอู้มาให้หลายแต่ว่าถุงหนึงแล้วถุงมึงไงแล้ว2 โลแล้วถุงนั่น เตี้ยเพิ่นส่วนบ่ ไปเล่นน้ำโขง มาเปิดเบิ่งปลา โอ้เปิดเลยเปิดเลยเปิดถังดูเลย
จะไปกินได้เนาะ
ขึ้นเลยนี่ขึ้นง่อยนี่เลย โอ้ผู้ใดนอนผ่านบ่เนี่ย ไปเอารถใหญ่มาน่ะ ขึ้นไปห้วยขึ้นไปทั้งรถอ่ะ ขึ้นไปยืนทั้งรถเลย
ไปไหนมึงพัฒนาใช่ บ้านทาง
โอ้เตรียมการสิลงโขงบ่เดี๋ยวนี้ สิลงโขงเตี้ย
อาบน้ำ
โอ้ไปห้ามน้ำเล่นน้ำ
ไปบ่
โอ้ยไปจะได้ค่าขายปลาอยู่
ก็ทีมมันนี่ละป่า
ทิมไปเลยติ <laughs>
ไปได้ก็มาเอา
ไปได้ผู้เฒ่าเราจะได้เห็นคนทาง
เออบ่ได้กินหึงเลย
นั่น
เองขนาดนี้นะ
แข่งสนามยานางไม่ยแดงก็เอาแล้วยายสมยายท่า เหลือนี่ก็สิไปแม่ยานางฮะ ซื้อปลาแถมเห็ดจ้าซื้อปลาแถมเห็ด ไปเล่นน้ำยังไงไปฝังซาบอกยังไงเด้อเนี่ย
เออ
โอ้ยอยากไปน้ำดีป่ะ
ทีมนี้ว่ะ
เตี้ย เมื่อแรกยังมาขายตัวป่ะสิมาค่ำบ่สั่น มาเด็กบ่
บ่เล็กชีวิตตกดิน
มาคำป่าที่มันสิเปื่อยก่อนนั่น
ไม่ใช่น้ำแข็งบ่
ใส่อยู่นั่นแหละแต่ว่าสิรอขายมันเบิดก่อนซะดอก
ไปขายเบิดไป
นี่ล่ะก็แล้วรอขายมันเบิดก่อนนี่
ไป
อ้าวโอเคซะนะไปนายพรานส่วนลงโขงพี่น้องครับบัดนี้ขายปลามันเบิดสุเลก็ออกมาแล้ว
ไปขาย
โอเคโอเคโอเค ขายมันเบิดแล้วก็แล้วเนาะ ป้าซะนะลงโขงต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
20 20 พะเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> ทุกอย่าง20เลยวะเอาซะนะไปฝังซาเพิ่นว่า โอ้ยห้ำบ่นั่น โอ้ย ไปนำไปนำสิไปเล่นน้ำนำได้เด้อนี่ฮ้อนอยู่ไหม บ่ทันมีไผมาบอกกันซั่นสิจอดรถทิ่มไว้นี่ซั่น
เราปลาเจ้า
<laughs> ยังว่าข่อยว่าอยู่ไปก่อนก็ได้บ่แม่นหยัง อยู่ไกลบ่ซั่นถือโทรศัพท์นำแน่ข่อยสิโทรหา
แล้วก็อยู่หั่นแหละบ่ได้ไปไกลได้
บ่ข่อยสิโทรหามารับนะ โทรศัพท์สุเรไปนำแน่
ฟังนี่เนี่ย
บ่เอื้อนเอาติเอื้อนเอาเขาเจ้าสิบ่ว่าติโอ้โหว่าเด้
ว่าหยัง
โทรเอา
บ่ได้ไปไกลดอก
เอาโทรศัพท์ไปนำแน่สิโทรหา โทรศัพท์สุเรเด้อไปนำเด้อ โอเคโอเคครับเอาพี่น้องครับเดี๋ยวอันเลาะขายปลาแล้วสิลงโขงต่อพี่น้อง นะครับไปหาเหรียญน้ำกับทีมงานก่อนครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้จบซ้ำนี้ละพี่น้องสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับจวดจวด